มื้อนี้เรามาเบิ่งคนครับ จักเฮ็ดหน้าตาอิหยัง จักเป็นอิหยังครับ เบิ่ง เป็นอิหยัง
ร้อนแหม ร้อนร้อน
เอ้า
จักสิเฮ็ดจั่งใดให้มันเซาร้อน แดดก็ส่อง นั่งหม้องใดก็แดดไปเบิด ร้อนแหม
ก็ชงน้ำแข็งกินนั่นเด้ ชงน้ำหวานกินเด้
บ่
น้ำเย็นเย็นเดะบ่กินติ
กินอยู่เบิดมื้อแล้วก็ร้อนคือเก่า
เอ้า เปิดพัดลมเดะ บ่เซาหวา
บ่ เปิดพัดลมปานว่าไปนั่งอยู่นั่น เอา อั่น ไดร์เป่ามาเป่าแหม ร้อน
กินหยังล่ะบัดนี้
กินอิหยังดีวะ
เด้ โน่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 
ตำบักหุ่งบ่
แม่น
หือ แม่น แต่ว่าอันนี้ยังบ่ใหญ่ เราไปกินตำบักหุ่งกันจ้า ไปกันเลยจ้า สวัสดีจ้า สาวอุดรบ้านนาเด้อค่ะ มื้อนี้ร้อนร้อนจ้า น้ำบ่รู้น้ำสิกินหยัง แต่คิดว่ากินตำบักหุ่งคือสิแซ่บจ้า มื้อนี้เลยสิพาซุคนมากินตำบักหุ่งนำกันจ้า มื้อนี้น้ำได้สายบัวมานำเด้อจ้า ก็เลยว่าสิเฮ็ดตำลาวใส่สายบัวจ้า อันดับแรกก็ใส่พริกกับกระเทียมเด้อจ้า เราก็ตำใส่ผงนัวนิดนึงลงไปจ้า
ได้หน้าคนตำ <laughs>
หุงลงไป เราจั่งบ่เด่น แล้วเราก็ใส่บักเขือเทศจ้ะ ใส่ลงไปหนึ่งหน่วย หนึ่งหน่วยก็คือหนึ่งลูกจ้ะ หรือว่าเราสิใส่สองดี ใส่สองก็ได้ มีผู้ใดกินบ่ เพื่อความสวยงาม
ตำ
แม่น ถั่วฝักยาวมันแตกก่อน
บักนาว อู้
ยี่ห้อนี้แซ่บ ใส่ลงไป
โอ้ช้อนหนึ่ง
หนึ่งทัพพีเต็มเต็ม อ่า
อื้อหือ
แซ่บ ผงนัวใส่แล้วเดะล่ะ <laughs> ใส่น้ำตาลนำ ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อค่ะ เพราะว่าน้ำมักหวานหวาน
อืม
ตำบักหุ่งหวานหวาน เอ
ใส่บักหุ่ง
ป๊าดเหรอ
มีคนรออยู่
ทำเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เออ
หกขึ้นหน่อย
อ่าเบิดเลย ใส่เบิดเลย
พกหน่อยมันก็หลาย
อืม
เดี๋ยวมันก็
แซ่บ ที่เราสิขาดบ่ได้เลยก็คือ
อิหยังครับ
สายบัว โถ แต่ว่าปกติเขาบ่ตำกันเดะ เราก็
ประยุกต์
สิคนเอา
อ่า
ไป อัดแน่นเต็มครกเลย เบ้ยว่ะ
ว้าว
แม่กินน้ำ
มากินนำกันเด้อค่ะพี่น้อง
มีมือประหลาดโผล่ออกมา ช่วยด้วย เอาให้มาม่าให้
อืมเรียกมาม่ามากินกัน
ปลาแดก อืม กระเทียมค่ะ แซ่บปะลูก แซ่บปะ
ยากระชีสก็เส้นมาม่านี่แหละครับ
อืม
ร้อนๆแบบนี้
จ้า ตอนนี้ก็กินตำบักหุ่งแล้วแล้วเด้อจ้า กินตำบักหุ่งตอนอากาศร้อนร้อนแซ่บแซ่บค่ะซุคน มื้อนี้น้ำก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องของน้ำนำเด้อจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า
โอกาสหน้า เออ
สวัสดีค่ะ